แนะนำเน็ตรายเดือนไม่อั้นไม่ลดสปีด 10 เมก ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมา สมัครเน็ตรายเดือน 30 วัน 10 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดนะ ซึ่งตัวนี้บอกจริงๆว่าไม่ลดสปีดจริงๆนะคะ เพราะว่าส่วนตัวใช้เองเนาะ อันดับแรกนะคะ ถ้าใครต้องการจะสมัครเน็ต 10 เมกตัวนี้ก็ให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน dtac App หรือว่าแอป dtac นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตัวนี้นะ พอเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเรียบร้อยแล้วก็ให้ทุกท่านทำการเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นพอเราเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์โทรศัพท์ให้เรากดแตะเข้าไปค่ะ และให้เรามาที่หน้าหลักนะคะ พอเรามาที่หน้าหลักให้เราไปที่แพ็กเกจแนะนำ จากนั้นกดดูทั้งหมดในหัวข้อแพ็กเกจแนะนำ จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้ก็จะมีเราไปที่คำว่าเน็ตนะคะเน็ตนะตัวนี้นะ กดแตะเข้าไป พอเรากดแตะเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันว่าเราต้องการเน็ตเท่าไหร่เท่าไหร่ พอเรากดเข้ามาเขาก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วนิดหน่อย จากนั้นให้เรามาที่ตัวนี้ค่ะ ปัดไปซ้ายมือแล้วก็เลือกเป็น 16 ถึง 30 วัน จากนั้นให้ท่านผู้ชมนะคะ ค่อยๆเลื่อน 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 ท่านผู้ชมจะเห็นตัวนี้นะคะ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด 10 เมก ตัวที่มันเป็นสีชมพูอยู่เนี่ย 450 บาท จาก 1,000 กว่าบาท ให้ท่านผู้ชมกดแตะเข้าไปค่ะ กดเหมือนว่าจะซื้อเลยทีนี้นะคะ ก็อ่านนะคะว่าเขาบอกว่าเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด 10 เมก ความเร็วสูงสุด 10 เมก สมัครได้แล้วก็ไม่ได้มีบอกว่าจะลดเหลือกี่เมกนั่นเองนะ ทีนี้ค่ะก็ให้เราทำการเติมเงินเข้า เบอร์โทรศัพท์ประมาณ 490 บาท หรือว่า 500 บาทก็เติมไปเลยเพราะว่าคำบวกค่าธรรมเนียมค่าภาษีเป็น 481 บาท จากนั้นก็ทำการสมัครเน็ตได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยนะว่ามันไม่ลดสปีดจริงๆ แต่ว่าตัว 20 เมกเนี่ยลดสปีดนะคะ ทั้งที่บอกว่าไม่ลดแต่ลด แต่ตัวนี้ไม่ลดนะคะทุกท่าน เราก็มาสมัครตัวนี้ได้เลย และนี่นะคะก็เป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด 10 เมกสำหรับใครที่ใช้ซิม dtac ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดี